ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะ นี่พ่อแทนมาลุยแต่เช้านะคะ เพราะจริงนี้ มาขุดมันกัน แบกมันนะคะเหมือนตะกี้แต่ก่อน พอดีรถไถเข้าไม่ได้เราต้องแบกกัน โอเค วันนี้ หมูอ้วนมาทำงานช่วยนะคะทุกคน
ต่อแล้วเจ้าของหายประธานกิจเธอเลย
มันยาก ตัดแล้วไปทำไมใช่อยู่เดี๋ยวมันคู่มือก็ เอาตัวของหายนะ
แล้วคุณเพิ่งไปถ่ายมื้อนี้มันไม่ได้เอาขึ้นเนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่งไปถ่าย
ไปหาฟุตกบฟุตกบเขาเบาแน่นอนเลยได้
แม่นบ่
เครื่องนึงนะเลย
เหมือนแล้วเครื่องนึงแล้ว ได้เครื่องผมแล้วอยู่ว่าแต่เครื่องนึงแล้ว
ต้องเอาเนี่ย
ได้จำนี้
เอาแค่นั้น
บ้านมันเด็ก
แต่
จะถมมาหามัน
ก็ไปเต็มมัดเลย
ก็ยังดูดอยู่แต่บนประสาท
ฮะ
ดูน้ำบนประสาท
น้ำมาได้อยู่ไหน น้ำค่อยโตลงมาฮะ โตลงมาแต่หน้าผาล้วนทีมหลายมือนั่นแหละ
ต่อห้ามฟ้าไปดู
ดูฟักอยู่นู่นต่อน้ำมา
ไหลสะพาน
ไหลตลอด
น้ำก็ไม่เห็นเขาคนแค่โตเอา
ฟ้ามันหดไปมือ หดไปหดมามือละ200-400 เอาไปแล้วยังเราซื้อสยาง100 เมตรยังก็ปิดเกลือซื้อพดอันแก้วมังกร ทางง่ายเนี่ยว่าข้าวดีอยู่ ทาง200 ลิตรนะข้าวดี แล้วเดี๋ยวยังไปเฝ้ามันเลย ว่าไปเฝ้ามันถึงไหม ลุงมโนดข้าวดีขึ้นไปเต็มเลย น้ำเครื่องสลายแห้งแล้วลงมาของหันมันจะไปสิ
เออ ไป
โอ้ย มันหมดยุคแล้ว แล้วก็ตัดเตอร์แล้วก็ตัดพีตัดบ่เลยอยู่พี่กะมันยังไม่ต้องท่าเสียเวลา
เออตัดแล้ว
เพราะว่ามันคนหลาย ถ้าหุ่นไปตัดอยู่รถก็เสียเวลาอันเก่า
เพื่อนอายุ
ตัดให้มันแล้วแล้วก็ฮุบมันเลยมันยังเร็ว รอบแรกของวันนี้นะทุกคน เด้พาอีสองโดงก็อยู่เตอร์ปะเด้ เราก็มาตัดหัวกันต่อ แล้วมาฟันหัวมันกันต่อนะทุกคน
ร่อนนะปกินร่อนแล้วมันได้กินหลายมอง
มันมีกีดเด้อ
หลายจะมาเลย
โอ้กีด
แล้วมัน 150แล้วกัน
2 เดือนหนึ่งเนาะ ขายขี้งู
จะได้อยู่ทำไม่ได้ล่ะ
อันยังมาไม่ได้
ได้เม่แล้วเพิ่นยากขายแล้วสองเอ้ย
นี่นะคะ
ได้เม่แล้วยากขายแล้ว
อ๋อ
ย่ามตักที่ละ
ได้แม่ละคันมาตักทีละติ โอ้ก็ไม่ได้แล้วจ้ะ
หยาไม่เอา มาเลยว่าเอา
เขามีตักขายบ่
หลักก็มีแต่คนงานกับตัวเจ้าของ
ตักเอาก็ชอบแล้ว20 บาทบ่ ว้ายไม่ได้พนักงานก็ชอบไป20 บาทแล้วไปตักเอา
ตั้งเข้าไปแก้เอาผมเนาะ
เออ
ผู้สาวเป็นพวกเขา ได้ที่นะ
นี่เขามันมีแต่คนตักนี่นะดีกว่าเอาไว้มันหกขี้มูกอ่ะ
โง่คุณมันคักอยู่ไรดอกสอง
เออ
โง่อาหาร ตัก ตักที่เขา
ใช่ว่าเรามาคุณอย่างน้อยกันเนาะ
เราได้เป็นหัวหน้าในเราไม่ได้ยุ อันขึ้นขายที่ใกล้นี่เขาก็ขายอยู่ได้ที่โง่นะสอน้ำเขาแม่แอนบุญนี่นะ
ฮะ
น้ำเขาแม่แอนบุญเขาขายอยู่ได้
ยามันถึงขี้โง่เขารีดแล้วนะ เขารีดเอาปุ๋ยบนแล้วละ
โง่แก๊สนะ โอ้ยจับที่โง่ผูแล้วถูกก็ซื้อน้ำบักบอด
เอาปีนั้นซื้อจะอุ่นซื้อจะเขารีดเอาบนแล้วขี้โง่น่ะ
เออ
น้ำหัวเสือมันเขารีดเอาบนแล้ว
แม่นั่นละแม่ไปซื้อมักบอนละ
และเอามาเชื่อพักหวานก็ฝนตกเชื่อก็ไม่ได้ฮัดขี้โง่ไหลเอาเลย
ไม่ได้ อันนี้พันคักแท้เนาะสอ
อันนี้ก็ขี้โง่ก็เนาะ สังเกตก็หูจักมันไม่ได้ฮัดขี้ดำๆไหลเอาเลยจะโกง
ออกมากิ้งแล้วเขาแกล้งขึ้นแกล้งลงเลย
ทำปะ
แล้วว่าของตูพัดจนเบาจน3,000 ปีแล้ว
อันนั้นเขารีดนะแล้วหัวเสือมันน่ะ
เออจนไม่ได้เหลือเบาจนกระแดง3
หัวกุยมันน่ะ
ปีแล้ว
เออแม่นนั่นแล้วเขาจะมีจะได้เนาะอันเฮาซื้อตลาด
อืมแม่นนั่นละเฮ้ยเอ้ย กระแดนมันยังเป็นยังวะ
เขาเห็นน้องอันยายอุ่นซื้อหรอ
ถ้าสร้างน้ำเขาเด้บ่าวแวงๆ เออนั่นละแต่ก็นั่นละเฮ้ย
เออ อาศัยขี้โง่ข้อพระเฮาหูจักแล้วมันอันนั้นแน่
400ชอบปูปีกายนี่นะแล้วโอ๊ย
400ชอบมันบ่ผี
เอาไปเชื่อให้พวกกระแสนก็100ซื้อให้เล่น300ของล่าก็ถือก็เห่าได้ ถือกว่า
เอา
ไม่ได้หรือ เบาแวงๆอยู่
ก็40พุ่นใดเฮ้ย
บอก
ที่แรก37บัดแล้วมันหุ้น
ของเห่าเท่าโลสอ
40
35 นะ
35 อ๋อยังวะ เดี๋ยวมันแห้งเชื่อห่วยไปตักเอาก็ไปตักนะ
ได้อยู่หรือว่าหมูละร้อยชอบเนี่ยเบิดมือนะ
ของที่แม่น่ะปีนี้น่ะ กันเนี้ยมันบอกน่ะไม่ได้ล่ะที่โง่ปะ
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
ฟาดเอาไปเสื้อฟาดแล้วเก้าเสื้อควายเอ้ยป่านนี้ละ 500 โล
ไว้ ขออีกจักร้อยเถินนี่เฮ้ย
อยู่แบบบ้านๆนะคะ ทำไร่ทำสวน นี่แหละอาชีพเก่าของ นายช่างใหญ่